ข่าวด่วน อุตุฉบับที่ 2 และ 3 แจ้งเตือนรายชื่อจังหวัด พายุฤดูร้อนเคลื่อนผ่านไทยพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิดาใจทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนในช่วงเย็น โดยนะครับในคืนนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศและแจ้งเตือนพื้นที่ รายชื่อจังหวัดที่จะมีพายุฤดูร้อนเคลื่อนผ่านนะครับ 7 เมษายนในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 3 แล้วนะครับ โดยในด้านของเนื้อหาใจความของประกาศ แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับ โดยสาเหตุและปัจจัยนะครับในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนล่าสุดเป็นฉบับที่ 2 และฉบับที่ 3 แล้วนะครับ กระทบในวันที่ 8 ถึง 11 เมษายน ซึ่งจะเริ่มจากในวันพรุ่งนี้ โดยในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 เมษายน พายุฤดูร้อนเกิดจากอะไร จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ซึ่งประเทศไทยทางตอนบน เดิมก็มีอากาศร้อน อากาศร้อนจัดโดยทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 9 ถึง 11 เมษายน ก็จะมีในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านประเทศเมียนมา และผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่จะเกิด ต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ 8 เมษายน 2567 จะเริ่มกระทบบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จากนั้น 9 เมษายน จะมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันที่ 9 เมษายน บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลาง 9 เมษายน บริเวณพื้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสาครและสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด จากนั้น 10 เมษายน 2567 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชรและตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 10 เมษายน 2567 บริเวณจังหวัดเลยและชัยภูมิ ภาคกลาง 10 เมษายน 2567 บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก 10 เมษายน 2567 บริเวณนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง จากนั้น 11 เมษายน 2567 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ และตากนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดนะครับ หลังจากนั้น 12 จนถึง 16 เมษายน ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ในบางจุดบางพื้นที่นะครับ แต่ปริมาณฝนจะลดลงบ้างในบางครั้ง แล้วถามว่าบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินเอง ในทุกๆปีในช่วงนี้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาไหม แน่นอนนะครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วในทุกๆปีก่อนสงกรานต์ ก่อนที่จะถึงเทศกาลสงกรานต์ บริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินเอง มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเกือบแทบจะทุกปีเลยนะครับ จนทำให้เกิดน้ำขัง น้ำขาวโพลนเต็มท้องไร่ท้องนาเลยนะครับในช่วงนี้ แต่นะครับเนื่องจากสภาพอากาศมีความแห้งแล้งในช่วงนี้ เพราะอยู่ในหน้าแล้ง ก็อยู่ได้ไม่เกิน 3 วัน ฝนที่ตกลงมาน้ำท่วมขาวโพลนก็เริ่มลดลงนะครับ และกลับมาแห้งอีกครั้ง แต่ถ้าเป็นฝนตกในช่วงฤดูฝน น้ำจากฝนที่ตกลงมาเยอะขนาดนี้ ดินมีความอิ่มตัว น้ำก็จะยังคงอยู่นะครับทำให้ในด้านของความอุดมสมบูรณ์ก็จะเพิ่มมากขึ้น ส่วนในปีนี้แอดมินก็รอลุ้นเหมือนกันนะครับว่าในวันพรุ่งนี้ 8 เมษายน จนถึง 9 เมษายน บริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินจะได้รับฝนกันไหม พื้นที่ไหนที่รอลุ้นกันบ้าง แอดมินขอเป็นกำลังใจขอให้ได้ฝนกันนะครับ ส่วนพื้นที่ไหนที่ไม่ได้รับฝนก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็คิดเสียว่าในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง ถ้ามีฝนตกฟ้าคะนองลงมา ก็ไม่เป็นปกติของสภาพอากาศ ย่อมมีความแปรปรวน ย่อมนำพาหายนะความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่นะครับ เหมือนกับการแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนทุกรอบ ก็จะมีความเสียหายเข้ามาให้เห็นกันนะครับ ส่วนในรอบนี้ก็เช่นกัน เดี๋ยวรอดูความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ส่วนในด้านของเหตุการณ์ที่มีกรดซัลฟิวริกไหลลงสู่แม่น้ำคาน แม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงนั้นนะครับ จากข่าวที่เกิดขึ้นว่ามีสารเคมีรั่วไหลลงสู่บริเวณแม่น้ำคาน โดยเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา เหตุเกิดที่บริเวณพื้นที่ เมืองหลวงพระบาง แขวงหลวงพระบางประเทศลาว เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสารเคมีพลิกคว่ำทำให้กรดซัลฟิวริก หรือกรดกำมะถันไหลลงสู่แม่น้ำคาน แม่น้ำสายหลักของสาขาแม่น้ำโขง ผ่านทางระบายน้ำบริเวณด้านเหนือของแม่น้ำโขงประมาณ 10 กิโลเมตร ก่อนที่แม่น้ำโขงจะไหลเข้าสู่บริเวณพื้นที่เมืองหลวงพระบาง ไปถึงเขื่อนชัยบุรี ประมาณ 102 กิโลเมตร ไหลผ่านเขื่อนชัยบุรี ออกพรมแดนไทยลาวประมาณ 204 กิโลเมตร ซึ่งนะครับ จากจุดที่เกิดเหตุถึงจุดแก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย มีระยะทาง 340 กิโลเมตร ซึ่งการเดินทางของน้ำใช้เวลา 3 วันนะครับ ด้านรองนายกรัฐมนตรี นายสมศักดิ์เทพสุทิน ประธานคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งชาติไทย และกำกับดูแลสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เป็นห่วงผลกระทบนะครับ จึงกำชับให้สทนช.ติดตามสถานการณ์น้ำ โดยเร่งรัดให้สำนักเลขาธิการ คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง และสปป.ลาว ตามแนวทางปฏิบัติด้านเทคนิค ระเบียบในเรื่องน้ำ และแนวทางตอบสนองการจัดการภาวะฉุกเฉินด้านคุณภาพน้ำ ภายใต้กลไกความร่วมมือ การสื่อสารระหว่างประเทศนะครับ ทั้งนี้ ปัจจุบันได้วัดค่าความเป็นกรดด่าง บริเวณพื้นที่แก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ได้เท่ากับ 8 นะครับ ถือว่าคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์ปกติ ถึงอย่างไรก็ตาม จะมีการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำจำนวน 3 จุด ในเวลา 9 นาฬิกา 15 นาฬิกา ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 12 เมษายน จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ในวันที่ 5 เมษายน สทนช.ได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังผลกระทบจากคุณภาพน้ำโขง โดยกรดซัลฟิวริก มีฤทธิ์กัดกร่อนสูงนะครับ แต่สามารถเจือจางได้ง่ายภายใต้น้ำปริมาณมาก ซึ่งผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำแม่น้ำโขงบริเวณจังหวัดเลย ยังไม่ได้รับผลกระทบ แต่จะยังมีการติดตามเฝ้าระวังและแจ้งเตือนข้อเท็จจริงให้กับประชาชน จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ โดยสทนช.นะครับ โดยจะมีการประสานงานภายใต้ประเทศและระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง และเน้นย้ำให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญและอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจังหวัดริมฝั่งแม่น้ำโขง ติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ส่วนในด้านของการเฝ้าระวังจากพายุฤดูร้อน ในด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ออกประกาศแจ้งเตือน 60 จังหวัด ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก เฝ้าระวังในช่วงวันที่ 8-11 เมษายน โดยมีจำนวน 60 จังหวัดนะครับ ซึ่งเน้นย้ำเฝ้าระวังในบางพื้นที่ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี เฝ้าระวัง 60 จังหวัด และกรุงเทพมหานครปริมณฑลที่จะมีพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ 7-8 เมษายน 2567 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้เน้นฝนอะไรนะครับ ก็จะเน้นเป็นอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปและจะมีฟ้าหลัว ร้อนจัดร้อนสะสมอาจจะมีฝนเข้ามาได้ก่อนนะครับ บางพื้นที่ในวันนี้ก็ 10% กับจะมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก และเพชรบูรณ์ ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุด 22-29 องศา และสูงสุด 39-43 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคอีสานนะครับ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนบางแห่งนะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศา และสูงสุด 40-41 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคกลางจะมีอากาศร้อนจนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวันจะมีฝนเข้ามา 10% ลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณกาญจนบุรี ราชบุรี และอุทัยธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา สูงสุด 37-42 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-30 องศา สูงสุด 35-41 องศา ลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 28-30 องศานะครับ และสูงสุด 36-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ ฝั่งตะวันออกโดยทั่วไปก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ โดยจะมีฝนเข้ามา 10% บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-28 องศา สูงสุด 33-41 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ส่วนมากระนอง พังงา อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศา สูงสุด 35-39 องศา จากลมตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ ดังนั้นขอทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ